สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่ง เอาฮำให้งัวกินค่ะ เราเอาฮำผสมน้ำ ฮำแก่จ้ะ ของแอนนี่มีฮำแก่ บ่ว่าจะเป็นฮำแก่ฮำอ่อน งัวก็กินได้เบิดนะจ๊ะ ของแอนนี่จะเป็นฮำแก่ เอาผสมน้ำ บางคนถ้ามีกากน้ำตาลก็เอากากน้ำตาลผสมน้ำก่อน ก็จั่งเอาฮำลงผสมกันน่ะค่ะ คนให้เข้ากัน เขาจะกิน เขาจะอ้วน กินเสริมกับหญ้าค่ะ นี่ แอนจะแบ่งให้งัวสามโตเท่าๆ กันค่ะ อันนี้แอนก็ได้ใส่ไปแล้ว นี่ ยังถังนี้บ่ทันได้ นี่ หมดค่ะ อันนี้ให้ลูกก่อน นี่ค่ะ ยังอีกถังหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นของแม่เขาค่ะ นี่ค่ะ หญ้าก็กินบ่ทันเบิดค่ะ หญ้าก่อนลูก นี่ค่ะ ให้เขากินเทิงหญ้าเทิงฮำค่ะ เขาก็จะอ้วน นี่ค่ะ ทีนี้อ้วนละ เหมือนฝนจะตกจ้ะ เบิ่งเมฆค่ะ ฝนจะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แอนไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคำใดแอนเว้าบ่ถูกบ่ต้องกะขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ